สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนาๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ มาในแนวของกำเมืองแห่มแล้วนะครับ วันนี้ปาเพื่อนๆมาแข่งขันสวายที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ วันนี้นะครับเป็นแมตช์โอเพ่นนะครับ หัว 12,000 บาทนะครับ วันนี้นะลุ้นหัวกันนะครับ มาถึงกะเซตอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์วันนี้นะครับผมใช้เป็นคันระยะ 9 ฟุตนะครับ Fenwick Aero นะครับ ตัวรอกก็เป็น Shimano Vanford นะครับเบอร์ 3,000 นะครับสาย main ลัก 12 ปอนด์นะครับ ชุดการตกวันนี้นะครับ ผมตกแบบสปิวควายนะครับใช้เป็นทุ่นสปิวนะครับทุ่นบอลลูนนะครับของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ลุ้นหัวกันครับ 12,000 บาทนะครับ จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
วันนี้ก็ใช้เป็นเซ็ตทุ่นลอยนะครับ เป็นสปิวควายนะครับในการตกนะ ผมใช้เป็นตะกร้อตัวเล็กนะครับ3กรัมนะ3กรัมนะชิ่งหน้าก็6เซนนะครับ วันนี้แข่งปลาเล็กนะปลา 1.5 ก็ใช้เป็นตะขอเบอร์ 5 นะครับนะ ตัวไม่ใหญ่นะ ก็คันก็ใช้เป็น 9 ฟุตนะครับวันนี้นะ 9 ฟุตตัวรอกก็ เบอร์ 3,000 นะครับนะชิมาโน่เวนฟอร์ดนะสาย main หลักผมใช้แค่ 12 ปอนด์นะครับวันนี้นะ สายชิ่งก็เป็น PE นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนเหยื่อวันนี้ผมใช้เป็น ขนมปั
เหลืออีก 2 นาทีนะครับ
งหมักนะ
2 นาทีเราจะเริ่มทำการแข่งขัน
วันนี้เตรียมขนมปังมาอยู่ทั้งหมด 3 เซตเป็น
สายหลักเราวันนี้เล่น 1-4 นะครับ
ขาวขอบนะแล้วก็ เป็น
ขันชั่วโมง 1-3 นะครับของกิ๊ก
ขนมปังใหม่นะตัวนี้ก็เป็นขนมปัง หมักชิปนะครับ หมักไว้อยู่ประมาณ
1-5 ครับ
2 คืนนะครับนะ ใช้เป็นชิปเหนือเมฆนะครับตัวนี้นะ
13 14 15 ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ฉีดติ่ง ชิ้นเกี่ยววันนี้มีอยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ แล้วก็กะโหลกนะ แล้วก็ตัว โอโจ้นะตัวนี้นะ3เซตนะ ตัวนี้ก็ขนมปังหมักชิปไว้ประมาณ 2 คืนนะครับ เป็น อัตราส่วนก็ 10 กิโลขนมปังขาวขอบ 10 กิโลต่อชิป 1 กิโลนะ
11 โมงเช้าแล้วครับเพื่อนๆครับ เริ่มทำการแข่งขันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคในการปั้นเหยื่อของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ตกในแบบสปิวควายนะครับ บิดชิ้นเกี่ยวนะครับ ขนมปังกะโหลกนะครับ มาชิ้นเล็กๆนะสับหนึ่งทีบิดกลับนะครับ แล้วก็บีบตูดนิดนึงนะครับ ฉีดด้วยหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับนำตัวขนมปังปั้นนะครับ มาหุ้มที่ตัวตะกร้อนะครับก้อนแรกนี่ปั้นแน่น ๆ เลยนะครับ ปั้นแน่น ๆ เลยเพื่อเป็นตัวอ้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเน็บติ่งนะครับไว้ตั้งข้างนะครับ แล้วนำขนมปังปั่นมาหุ้มอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการลบปลาเล็กนะครับ ผมจะฝัง ชิ้นเกี่ยวไว้ด้านในนะครับปลาเล็กบ่อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นปลาลูกเกิดนะครับ การฝังติ่งไว้ด้านในนะครับ ข้อดีก็คือเป็นการลบปลาเล็กนะครับ เวลาเราตีเหยื่อลงไปเนี่ยพื้นน้ำน่ะตัวขนมปังปั่นเนี่ยจะแตกตัวนะครับปลาเล็กก็จะเข้ามาเล็มกินนะครับ ส่วนตัวชิ้นเกี่ยวเนี่ยก็จะลงไปปื้นน้ำนะครับ ปื้นบ่อนะครับปลาใหญ่ก็จะเข้ามากินนะครับนะ ประมาณแบบนี้นะครับ เทคนิคการ ฝังติ่งไว้ด้านในนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าวันนี้
นี่ วัดกำลังวัดครับ แต่งขันตรงครับ
จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ
ไอ้จ้อมไก่นะจ้อมกลางบ่อไปดิ
ช่วงเช้านี้นะครับก่อนนักกีฬาก่อบะเยอะตะใดนะครับ ประมาณสัก10กว่าสายนะครับ น่าจะมากันช่วงบ่ายๆนะครับ เนื่องจากเป็นแมตช์โอเพ่นนะครับ การแข่งขันสวายใจปลาตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ในการแข่งขันนะครับ ถ้าเต็มเข็มตัวสุดท้ายก็รับไปเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับผมจะตีในลักษณะสปิวควายจะตีกลางบ่อก็พอนะครับ จะบตีไกลนะครับ จะดึงปลานะครับเข้ามากลางบ่อนะครับ วันนี้ทีมงานก็ตัวก้นมา3-4 สายนะครับ เชียงรายฟิชชิ่งนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับ วันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต้มแรกแหกมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะ จะมีไซส์หรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ วันนี้เล่นปลาที่ไซส์หลัก 1.40 นะครับ ปลากิ๊กนะครับ 1.50 นะครับ แล้วก็มีขันชั่วโมงนะ 1.30 นะครับ ปลาใหญ่ตัดน้ำหนักที่ 3 กิโลนะครับ ตัวนี้จะมีไซส์หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ขึ้นมานะครับบับปอนใหญ่ท่าใดนะครับบัน่าจะถึงไซส์นะครับ น่าจะไซส์ประมาณสัก โลนะครับ สักโลนะ ประมาณโลนะ แต่บัถึงโล4นะครับ โล3ก็ยังบัน่าถึงนะครับ ตัวนี้ปล่อยไปนะครับ แต้มแรกนะครับ ผ่านไปแต้ม2ตามมาติดๆนะครับ ตัวนี้จะมีไซส์หรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ แต่ดูจากการเยอะแล้วน่าจะมาถึงไซส์แล้วนะครับ วันนี้คนน้อยนะครับ แต่ป่ากินจัดมากๆนะครับภาคเจ้านะ เดี๋ยวลุ้นกันตัวต่อไปนะครับ ว่าจะได้ไซส์หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆนะ
เอาหมายด้วยประธาน
ไม้นี้นะครับเพื่อนๆดูทรงแล้วน่าจะเป็นปลาใหญ่นะครับ แต่จะถึง 3 กิโลหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ดูจากการลากเบรกนะครับ โอ้โหเบรกออกแบบบยุทธเลยนะครับ น่าจะเป็นปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ดูทรงแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่แน่นอนนะครับ ผมว่าน่าจะเกิน 3 โลนะครับ วันนี้ปลาใหญ่เราตัดน้ำหนักที่ 3 กิโลนะครับ ตัวนี้ถ้าขึ้นก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับลุ้นรางวัลแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ
สามได้อยู่ รุดไปใหญ่
ตัวนี้นะครับใหญ่แต๊ๆนะครับแต่จะถึง 3 กิโลหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับก็มาถึงก็มาเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยนะครับโดยการจุ่มน้ำนะครับนะเอามืออ้าปากมันไว้นะครับ
140 ครับ อ่ะขอเริ่ม ทีมงาน คนที่สอง 115 นะครับ
เพื่อให้มันอมน้ำเข้าไปนะครับตัวนี้เรามาลุ้นกันนะครับปลาใหญ่ตัดน้ำหนัก3กิโลนะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะถึงนะครับน่าจะล้นอยู่นะครับนะ
อุ้มไปเลย
ลุ้นกันครับเพื่อนๆ
อุ้มไป ไปใหญ่ไปใหญ่
น้องปองครับ
เอา ไปใหญ่ สามไป อ้าวตัดสาม
326ครับ
ตัวนี้ได้จดนะครับสกอร์ไลน์แล้วครับเพื่อนๆครับขึ้นนำปลาน้ำหนักนะครับตัดที่3 กิโลนะครับนะ
ว่าไปใหญ่ครับได้จดนะครับหนึ่งซองหนึ่งช่อง
ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาบ่ายแล้วนะครับนักกีฬาก็เริ่มมากันเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีซาวกว่าสายแล้วนะครับปลาก็ยังกินเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมได้จดอยู่1ช่องนะครับก็คือปลาใหญ่นะครับก็ภาวนาว่าวันนี้ขอให้บ่มีปลา3กิโลขึ้นมาแหมนะครับ
อูด 169ครับ แปะน้ำทิพย์ครับ
จะได้มีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็ตอนนี้ก็เล่นขันชั่วโมงกันที่ 1.3 นะครับปลาตัวนี้นี่งามๆเลยนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้น่าจะไปลุ้นปลาขันชั่วโมงนะครับ 1.30 นะครับเดี๋ยวไป
096
ชั่งดูนะครับว่าจะเป็นจะได้พ่องนะครับตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับ
เอก เฮ้ย
130 ครับ
<laughs> เป๊ะเลย ว่าแล้ว
ปลาตัวนี้นะครับเพื่อนๆเต็มเข็มเลยนะครับ 1.30 นะครับ
แล้วเอาลุง
ก็ภาวนาว่าชั่วโมงนี้นะครับบ่ให้มีปลา 1.30 ขึ้นมาแหมนะครับจะได้รับรางวัลนะครับรอดตัวแน่นอนนะครับสำหรับขันชั่วโมงนะ
หาชั่วโมง
ลุ้นกันเพื่อนๆนะว่าปลาตัวนี้จะอยู่ยาวหรือเปล่านะครับ
แต่เจ้ายังบอกเคินมาเตะลุงนานแห้งๆครับ
ตอนนี้นะครับหมดเวลาขันชั่วโมงนะครับที่2นะครับตอนนี้ผมรับแน่นอนแล้วนะครับ
อุ๊ 169
1,900 บาทนะครับขันชั่วโมงที่2นะครับหมดเวลาไปแล้ววันนี้ตกปลาสบายๆแล้วนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะมีรางวัลอื่นก่อนนะครับส่วนปลาใหญ่นะครับตอนนี้ผมล่นมาอยู่ที่2นะครับก็ลุ้นกันครับเหลือเวลาแหม2ชั่วโมงนะครับจะหมดเวลาการแข่งขันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆ
น้ำทิพย์ครับ
ปลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นปลาไซส์ลักกันนะครับ
เอานะ
1.40 นะครับไปลุ้นเงิน 12,000 บาทนะครับ
จุ่มแล้วทำดีที่สุดแล้ว
พรเหนือเมฆฟิชชิ่ง
140เอ็ก
138ครับ
เสียดายมากๆครับเพื่อนๆครับปลาตัวตะกี้นะครับ
จุ่มแล้ว
1.38 นะครับขาดไป2 กิกนะครับถ้าบ่อันได้ลุ้นเงินหมื่นกับเปิ้ลแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาการแข่งขันแหมประมาณ30นาทีนะครับตอนนี้ผมมีปลาใหญ่นะครับตกมาอยู่ที่2นะครับขันชั่วโมงนี่รับแน่ๆแล้วนะครับขันชั่วโมงที่2นะแล้วก็ยังมีรางวัลปากกิ๊กนะครับนำที่1อยู่นะครับ
123
1.50 นะครับตะกี้ไปจ้างแล้วก็ลืมถ่ายนะครับก็เหลือเวลาแห่งมันนะครับลุ้นกันครับว่าจะเจอหรือเปล่าครับ 1.40 นะครับตัวนี้ก็ลากเบ็ดไซส์งามๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับ
ฝายก่อน
ปลาตัวตะกี้นะครับไปจ้างนะครับก็เกินไซส์ไปนะครับเป็นปลาโลเจ็ดนะครับใหญ่เกินไปนะครับตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือแหมบัถึงนาทีแล้วนะครับก็ลุ้นนะครับปลาตัวสุดท้ายนะครับปลาตัวนี้ปลาตัวสุดท้ายนะครับลุ้นว่าจะ ได้ไซส์หรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ
20 วิ
โอ้ยตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
9
เอ้าทันครับ
8 7
แต่ตัวเล็กนะเพื่อนนะ
5 4 3 2 1หมดเวลา
โอ้โหตัวเล็กนะ
เข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวนะครับมีผลต่อรางวัลนะครับ
ไปไปไป ไปไปไปกัน
ป๋าเลิน ทันเนาะ
หมดเวลาการแข่งขันครับตอนนี้ผมมีอยู่3ช่องนะเพื่อนๆนะมี
มายกมือเลยนะครับทันนะ เหลือแค่นั้นเนาะเข้าแถวนะครับเข้าแถว
ที่รับแน่ๆแล้วก็คือขันชั่วโมงนะที่2 นะ
มีผลต่อรางวัลนะครับ
ก็แล้วก็มีปลาใหญ่นะครับแล้วก็ปลากิ๊กที่1นะเดี๋ยวลุ้นกันครับ
พี่แจ็คขึ้นก่อนนะครับ
ปลาเหลือ 4-5 ตัวนะเดี๋ยวลุ้นกันครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะครับก็ถือว่ารอดตัวนะครับกับการแข่งขันสวายที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับวันนี้ผลงานนะครับรับทั้งหมด3ซองนะครับที่1นะครับปลากิ๊กนะ 3,500 บาทนะครับขันชั่วโมงที่2 1,900 บาทนะครับแล้วก็ปลาใหญ่นะครับอันดับที่2นะครับ 1,500 บาทวันนี้รับทั้งสิ้นน่าจะรวมๆ 7,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่ารอดตัวนะครับวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อชีพนะครับเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างแล้วก็เขียวเหนือเมฆนะครับวันนี้ฉีดชิ้นเกี่ยวได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับตัวหัวเชื้อเขียวจะช่วยได้นะครับกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งสินค้าพร้อมวางจำหน่ายวันนี้รอดตัวครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ